สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะอาจารย์ก็จะพา ใช้ tool ที่มีประโยชน์มากเลยในการสร้างสื่อต่างๆนะคะ โดยเฉพาะ Content Marketing ของเรานะคะ การตลาดเนื้อหา สิ่งที่สำคัญก็คือตัวเนื้อหาเอง แต่ไม่ใช่แค่เทคข้อความ แต่เป็นรูปภาพที่จะดึงดูดใจผู้ใช้ใช่ไหมคะ เพราะเราบอกแล้วว่าเรามีแค่เวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะคะ ที่จะดึงดูดให้เขามาอ่านข้อความต่อได้ รูปจะเป็นส่วนหนึ่งเลยที่จะทำให้ เขา ดึงดูดใจผู้ใช้ผู้อ่านได้ ก่อนอื่นให้มาที่ canva.com นะคะ canva.com ตรงนี้นะคะ มันจะมีทั้งแบบเสียเงินแล้วก็แบบฟรี ให้ลองใช้แบบฟรีก่อนก็ได้ สิ่งแรกนะคะ ที่เราเข้ามาเราจะมีหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเราล็อกอิน นะคะ ข้อมูลที่เราสร้างไว้มันจะถูกเซฟไว้นะคะ ก็เลยแนะนำอยากให้ล็อกอินเข้าไปซะ แล้วเราจะเห็นชัดเจนเลยตรงนี้ว่ามันมีช่องสำหรับโซเชียลมีเดีย นะคะ เข้ามาในนี้มันช่วยยังไงก่อนอื่นเลย เวลาเราจะโพสต์อะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ Instagram เองก็มีขนาดรูปที่เฉพาะ Facebook ก็เช่นกัน แทนที่เราจะต้องมานั่งจำเองว่า เอ้ย Facebook Post เนี่ยรูปมันต้องขนาดเท่าไหร่ มันจะถึงโชว์บน Facebook ได้อย่างเหมาะสม เพราะอย่างที่บอกไปแล้วในเนื้อหาว่าเนื้อหาของ Facebook เนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่เนื้อหา แต่เขาจะดูด้วยว่า เอ้ย รูปของคุณเนี่ยเหมาะสมที่จะใช้บน Facebook Post หรือเปล่า บางครั้งเราบอกว่ามันง่ายดีนะ อาจารย์ก็แค่โพสต์จาก Instagram แล้วต่อมา Facebook เลย แอปมันลิงก์กันได้ไหมได้ค่ะ แต่บางทีเราก็อยากเราก็อาจจะเสียโอกาส เพราะรูปใน Instagram เนี่ยมันสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมคะ แต่รูปใน Facebook มันได้เยอะกว่านั้นใหญ่กว่านั้นนะคะ แทนที่เราจะเสียโอกาสขนาดของรูปเราก็มาเลือกใช้ tool ตัวนี้ ซึ่งมันมีแยกให้เลยเห็นไหมคะ Instagram Post มันจะบอกขนาดนะคะให้เราว่า 1080 คูณ 1080 พิกเซล Facebook Post ก็จะบอกขนาด 940 คูณ 788 พิกเซลนะคะ Instagram Story ก็จะเป็นอีกขนาดหนึ่ง Instagram เอง Post กับ Story ก็จะมีขนาดไม่เท่ากัน WhatsApp Status Facebook Cover เห็นไหมคะ มันก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน TikTok วิดีโอ นะคะYouTube Channel Art Twitter Post Pinterest LinkedIn Banner เห็นไหมคะ มันมีแยกขนาดของแต่ละ โซเชียลมีเดียเลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันจะมีกระบวนการพอๆกัน คล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำตัวรูปก่อน แล้วค่อยจะมาลองทำพวกวิดีโอ มันจะมีYouTube Introduction นะคะ ตอนนี้เราขอมาเริ่มที่รูปก่อน มาที่เราจะเลือกเราจะโพสต์ Facebook เราก็เลือกเพจ Facebook Post เลือกเสร็จมันก็จะมาที่หน้าดีไซน์ มันจะเริ่มด้วย blank นะคะ ก็คือหน้าเปล่าๆ พอเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้แล้ว เราก็โอ้โห คิดยากเลยอะอาจารย์ มันไม่มีอะไรในหัวเลย ข้อดีของเขาคืออะไร เขามีเห็นไหมคะ มีเทมเพลตเบื้องต้นให้เราเลือกได้ นะ อย่างตัวนี้เราจะบอกว่า เอ้ย เราจะลง Facebook โปรโมทนะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่น นะ ราคาพิเศษ เราก็ search คำว่าโปรโมชั่น มันก็จะมีเทมเพลตที่เขาใช้สำหรับโปรโมชั่นให้เราค่อนข้างเยอะตรงนี้ เราก็ลองมาเลือกดูว่าอันไหนมันเหมาะกับสินค้าของเรา พอดีเลยจะเอา back to school sales นะ อาจารย์ก็เลือกตัวนี้ นะคะ แต่สังเกตพอมันเป็นโปรตรงนี้ มันจะต้องเสียเงินนะคะสำหรับ Account ที่ไม่ได้ลงเสียเงินไว้นะคะ แต่ฟรีก็มีเยอะแยะนะคะ เห็นไหมคะ ฟรีมีเยอะเหมือนกัน เราแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลยนะ พอคลิกเข้ามาแล้วสังเกตเห็นคลิกเข้ามานะคะ ตรงนี้มันก็จะบอกเราว่าเขาใช้ฟอนต์นะคะ League Spartan เห็นไหมคะ ขนาดเท่าไหร่ สีอะไร เห็นไหมคะ สีมันก็จะเลือกไว้ให้แล้วว่าตอนนี้เป็นสี สีออกเทาๆขาวๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฟอนต์หนึ่งเห็นไหมคะ เราก็สามารถมาแก้ไขได้ และในขณะเดียวกัน background มันคือรูปหนึ่งรูป ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปนะคะ มันมีปุ่ม delete ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็ลบรูปนี้ออก แล้วเราจะหารูปใหม่นะคะ เราสามารถเอารูปที่เรามีอยู่ในเครื่องเราเอามาอัปโหลด media ซะเข้ามาตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะไปเอารูปใน Facebook ของเราก็ได้ แต่เราจะต้อง connect account นะคะ ตรงนี้ก็คือเชื่อมต่อ account ตามปกติเลยอาจารย์ขออนุญาตไม่เชื่อมต่อนะคะ หรือเรามีรูปโลโก้ของ สินค้าของเรา เราก็เอามาอัปโหลดตรงนี้ไว้ นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าอาจารย์ไม่มีรูปอะไรทั้งนั้นเลย ทำยังไงคะ ก็อาจจะต้อง ลองหา ใน Element ตรงนี้ นะคะ ใน Element ตรงนี้มีทั้งรูป นะ แล้วก็วิดีโอให้เราสามารถใช้ได้ นะ ตอนนี้อาจารย์บอกว่าขอเอารูปนี้ละกัน นะ จริงๆเรา search ได้นะคะ เรา search ได้ เราก็กด search มันก็จะขึ้นรูป ที่เราอยากได้นะ ก็แล้วแต่เราว่าเราจะเอารูปอะไรอาจารย์เปลี่ยนเป็นรูปนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ รูปมาแล้วขนาดมันไม่พอดีถูกไหมคะ เราก็กดลาก นะ กดลากมันก็จะ resize รูปให้เรา เราก็จับตามความเหมาะสมของรูปเลย นะคะ รูปได้แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนคำนะ ตรงนี้เราเปลี่ยนฟอนต์ได้ เห็นไหมคะ มีค่อนข้างเยอะ นะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ นะ แล้วเราก็จะพิมพ์ข้อความก็คลิกเข้ามาตรงนี้เช่นกัน เขียนว่า เห็นไหมคะ อันนี้รูปเราบอกว่าไม่เอาแล้วรูปนี้ไม่เกี่ยวลบออกซะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็พิมพ์อะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย นะ ตรงนี้ก็แก้ไขได้เหมือนกันนะคะ นี้ก็คือสิ่งที่เราจะทำ นะ เราสามารถนะ มันมีรูปค่อนข้างเยอะเลย เราก็เลือกมาตกแต่งได้เลย นะคะ เราจะขายสีหรือเราจะขายอะไร แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เราก็จะต้องเอา คอนเทนต์ของเราอ่ะมาใส่ใช่ไหมคะ พวกโลโก้ หรือจะเป็นรูปสินค้าก็เอามาแปะใส่ซะให้เรียบร้อยไหมคะ อันนี้คือการที่เราจะทำรูปขึ้นมา พอได้รูปแล้วนะคะ เราจะเพิ่มเทคมามันน้อยไปหน่อยนึง อยากเพิ่มข้อความเราก็สามารถพิมพ์เพิ่มตรงนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะ ลากรูปก็ทำไงคะ ก็ลากข้อความให้มันเป็นลูกศรอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็ลากปรับขนาด เปลี่ยนสี นะคะ เปลี่ยนสี ได้หมดเลย มันจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะคะ นี่คือเรื่องของ การ เลือกโลโก้ต่างๆ เห็นไหมคะ มันมีแม้แต่คำพูดที่เราสามารถนำมาใช้ได้ด้วย นะ ไหนไม่ใช้ก็กดลบไป อันนี้เขาทำไว้ให้แล้วบางทีเราก็เอามาใช้ นะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ เราเสิร์ชตรงนี้ได้เลย ทุกอย่างมันสามารถค้นหาได้ นะคะ ข้อความก็มีแบบที่มันพิมพ์อยู่แล้ว เราก็ลากมาใส่ได้ นะคะ Element รูปก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้พิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้ ถ้าเราบอกว่าอันนี้มันไม่สวย จะเปลี่ยนใหม่ มันก็สามารถเลือกตรงนี้แล้วมันจะเปลี่ยนหมดเลยนะ ที่ทำไว้มันจะหายหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคิดดีๆว่าเราจะทำอย่างนี้หรือเปล่า นะ อันนี้คือของรูปนะคะ แล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดมันมา นะเวลาเราดาวน์โหลดนะคะเราสามารถดาวน์โหลดได้หลายแบบ นะคะเราก็เลือกรูปได้แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ PNG มันจะได้คุณภาพที่ค่อนข้างดี นะคะแต่ถ้าเรา รูปขนาดเล็ก JPG เนี่ยรูปมันจะไม่ค่อยชัดเท่า PNG เพราะฉะนั้นแนะนำเวลาเราจะโพสต์โซเชียลมีเดียให้ดาวน์โหลดเป็น PNG นะคะแต่ถ้า รูปมีคลิปสั้นๆมันจะเป็นเหมือนตัวแอนิเมชันสั้นๆเนี่ยเราจะใช้ตัว GIF นะคะอันนี้คือการดาวน์โหลดกดตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกดาวน์โหลดปุ่มนี้ ไฟล์จะมาอยู่ตรงนี้นะคะมันก็จะบอกว่านี่คือสถานะที่เราดาวน์โหลดอยู่เห็นไหมคะ ดาวน์โหลดเสร็จเมื่อไหร่ นะคะมันก็จะแจ้งเตือนเรา นะโอเคมาแล้วเห็นไหมคะนี่คือรูปที่เราสร้างขึ้นมา เราก็จะได้รูปนี้มาแล้วเราก็สามารถนำไปโพสต์ใน Facebook ของเราได้เลย ต่อมาอันนี้คือรูปพอรูปเสร็จแล้วถ้าเรา connect กับ Facebook Account ไว้เราสามารถส่งได้เลยแต่อาจารย์แนะนำว่าให้แยกกันก็ดีเหมือนกันนะคะเซฟรูปไว้แล้วค่อยมีเวลาไปนั่งคิดนั่งเขียนบทความคู่กัน อีกอันนึงที่จะได้ใช้บ่อย นะคะอีกอันนึงที่จะได้ใช้บ่อยคือตัววิดีโอถูกไหมคะ YouTube หรือ TikTok เองเราบอกว่าอาจารย์ก็ TikTok มันมีแอปอยู่แล้วในแอปได้ถ้าเราจะใช้ของเขาเลยก็ได้แต่ในนี้นะคะมันมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยให้เรามาทำเหมือนกับ intro ก่อนที่จะขึ้น TikTok ของเราเดี๋ยวอาจารย์จะลองทำ YouTube Intro ให้ดู นะคะ การทำ YouTube Intro นะคะ YouTube เวลาวิดีโอมันมีอะไรบ้างคะมีภาพแล้วก็มีเสียงถูกไหมคะมันมีภาพแล้วก็มีเสียงเพราะฉะนั้นเวลาเราทำวิดีโอเราจะได้ใช้แน่ๆคือส่วนของ เสียงนะคะแล้วก็มีโลโก้ต่างๆที่เราสามารถใช้ร่วมด้วยได้เยอะแยะไปหมดถ้าเราเก็บรูปของเราไว้ใน Google Drive เราก็สามารถลิงก์ได้นะ Dropbox เราก็ลิงก์ได้นะคะ คราวนี้มาดูนิดนึง นะคะตรงนี้ เราบอกว่าเราจะทำวิดีโอ introduction นะ เหมือนเดิมเลยถ้าเราไม่มีอะไรมันก็จะเริ่มมาเป็นหน้าขาวๆอย่างนี้ถูกไหมคะ เราก็เอ๊ะมันก็จะคิดยากนิดนึงเนาะขอดูเทมเพลตเป็นไอเดียหน่อยอันนี้ก็จะมีวิดีโอ introduction ค่อนข้างเยอะเราสามารถค้นหาตรงนี้ได้ นะคะแล้วเราก็สมมติอาจารย์จะเลือกอันนี้ เห็นไหมคะตรงนี้มันก็จะเป็นยังไงเราไม่รู้เลยอ่ะขอดูหน่อยเถอะก็กด play ตรงนี้ เห็นไหมคะเราก็จะเห็นอ๋อมันมี slide down เข้ามานะ เอ๊ะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำเนาะไหนขอลองอันนี้หน่อยสิ ลองกดเล่นดูมันเป็นยังไง อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน ถูกไหมคะ ขอลองอันนี้หน่อยสิ เป็นยังไงคะ มันก็จะมีการเคลื่อนไหวอย่างนี้ ถ้าเป็น introduction เห็นไหมคะ มันแล้วแต่เราว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ สมมติอาจารย์บอกว่าเอาแบบนี้ละกัน น่ารักน่ารักหน่อย แล้วก็มีการเคลื่อนไหวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เราจะแก้บทความนะคะ เราก็มานั่งพิมพ์นะ เห็นไหมคะ เราก็จะมีรูปเพิ่มเติมไหม ขอเพิ่มรูปหน่อยเถอะ เราก็เลือกรูปดูนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเอารูปที่มีอยู่แล้ว สมมติอาจารย์เอารูปนี้แล้วกันนะ สมมติว่ามันจะเป็นใช้ได้แล้วกันนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เราสามารถ crop ได้นะคะ กด crop แล้วเราก็เลือกมาเอาเฉพาะส่วนที่เราอยาก ได้ นะคะ แล้วก็กดปุ่มดัน นี่คือการ crop รูป มันมีอีก ถูกไหมคะ มันมี element ข้างล่างตรงนี้ให้เราใช้ เห็นไหม เป็นเฟรมเนี่ย เห็นไหมคะ เราเลือกเฟรมตรงนี้มาใส่ก็ได้ นะ แล้วเราก็ เอารูป นี้มาใส่เข้าไป ลากมาใส่ เราก็จะได้รูปที่เป็นเฟรมที่เราเลือกแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้คือทำง่ายๆเลย แต่ตกแต่งรูปให้มันสวยงามนะคะ นี้ตอนนี้เล่นน่ะ มันยังไม่มีเสียง ถูกไหมคะ อาจารย์อยากเพิ่มเสียงนิดหนึ่ง อาจารย์อาจจะอัดเสียงไว้ หรืออาจารย์จะมาเอาเพลงที่เขามีอยู่แล้วตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็มากดตรง Audio ตรงนี้ นะคะ แล้วก็เลือกฟังดู เอ๊ะ เข้าอยู่นะอันนี้ถูกไหมคะ ไม่รู้เดี๋ยวลองฟังอันนี้ดู โอ้ น่าจะอันนี้มากกว่า เราก็เลือกอันนี้แล้วก็ลากมาใส่เลยค่ะ ลากมาใส่แล้ว ถูกไหมคะ นี่เห็นไหมคะ เสียงมันจะอยู่ตรงนี้ นะ แล้วดูนะคะ เสียงคือ มันเล่นแค่นี้เอง เพราะวิดีโอเรามันแค่7วิ ถูกไหม เราสามารถ เลือกได้ว่าให้มันมาเล่นตรงไหน เห็นไหมคะ บอกว่าเอาตรงนี้ นะ หรือจะเอาตรงนี้ ลองเล่นดูคราวนี้ ทำไมไม่ได้ยินเสียง แป๊บนึงนะคะ นะ อันนี้ เอาเมื่อกี้ปิดเสียงหรือเปล่า นะตรงนี้เราบอกเราจะเอาเสียงตรงนี้นะคะ ขอดูนิดนึง เอ๊ะทำไมมันไม่มาเสียง แป๊บหนึ่งนะคะ ขอดูเสียงสิทีนึงสิ ขอเล่นเสียง มันก็จะเล่นตรงนี้นะคะแล้วเราลองดาวน์โหลดมา อาจจะมีหลายสไลด์ก็ได้นะคะ Introduction เราอาจจะเป็นสไลด์ 1 เป็นรูปเรา อันที่ 2 ก็อาจจะเป็น คล้ายๆกับ ว่า บทนี้จะสอนอะไรก็ได้ ถูกไหมคะ เนื้อหา ถูกไหมเราก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลามันดาวน์โหลด มันจะบอกเราสามารถดาวน์โหลด เห็นไหมคะ ดาวน์โหลดเป็น MP4 นะ เวลาเราจะเอาดาวน์โหลดออกมา เราจะดาวน์โหลดเป็น MP4 แล้วเราเลือกได้ว่าเราจะเอาหน้าเดียว หรือจะเอาทั้งสองหน้า เห็นไหมคะ อาจารย์บอกว่าเอาหน้าเดียวมาดูก่อนสิว่ามันจะเป็นยังไง ขอดาวน์โหลดมาดูสิ นะมันก็จะดาวน์โหลดออกมาให้เรา อันนี้เราก็สามารถนำวิดีโอเนี้ยมาเป็นตัว introduction หรือจะมาเป็นตัว trailer ใน YouTube Channel ของเราก็ได้นะคะ ก็คือเราจะต้องเอามาตัดต่อวิดีโออีกทีนึง นะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเปิดดูว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะ เสียงดนตรีมันจะมาตอนที่เราดาวน์โหลดแล้วนะคะ นี่คือตัว introduction ของเรานะคะอันนี้คือการทำวิดีโอ introduction ใน YouTube ทำรูปใน YouTube นะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าอาจารย์เราที่ดาวน์โหลด 2 อันหลักก็เหมือนกันเลยค่ะ กดดาวน์โหลด แต่เมื่อกี้นี้เราเลือกหน้าเดียว แต่ตอนนี้เราก็เลือก 2 หน้า แล้วก็กดดาวน์โหลด มันก็จะได้ไฟล์ต่อกัน เดี๋ยวเอาให้ดูก็ได้ว่ามันจะเป็นยังไง นะ อันนี้คือการสร้างวิดีโอสำหรับ YouTube หรือ TikTok ก็จะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะปรับขนาดให้เหมาะสมกับ TikTok อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ เราจะเพิ่ม QR code เรามีลิงก์หรือมีอะไรเราก็สร้างgenerate ได้ มันก็จะสร้างเป็น QR code มาให้เราได้เหมือนกันนะ วิดีโอมาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะเอาเปิดให้ดูนิดนึงนะคะว่า2หน้ามันเป็นยังไง เมื่อกี้หน้าที่2เราไม่ได้ใส่ดนตรีถูกไหมคะ หน้าแรกจบปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นต่อในหน้าที่2ให้เรา แม้มันเสียงมันจะต่อกันไปเรื่อยๆเลยสำหรับวิดีโอนี้โอเคนะคะ นี่คือตัวอย่างของ การทำวิดีโอแล้วก็รูปด้วย Canva นะคะ Canva เหมาะสำหรับคนที่ ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับการทำรูป หรือขี้เกียจคิดไอเดียเยอะๆตรงนี้มันจะมีเทมเพลตให้เราค่อนข้างเยอะนะคะ อาจารย์แนะนำให้เรามาใช้ ส่วนตรงเนี้ย นะคะให้เยอะที่สุด อาจจะเป็นสร้างเป็นไอเดียก่อนก็ได้ แล้วถ้าเราบอกว่าโอ้มันไม่ค่อยดี เราค่อยไปสร้างด้วยมืออาจจะใช้ Photoshop หรืออย่างอื่นอีกทีนึงเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น TikTok format มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแนวตั้ง เพราะ TikTok มันเป็นแนวตั้ง YouTube มันจะเป็นแนวนอน ถูกไหมคะ ขนาดมันทำมาให้เราแล้ว บางทีเราก็เอามาใช้ได้นะคะ มันมีค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมเลยนะ TikTok มันก็จะเป็นวิดีโอ เราก็อาจจะเปลี่ยนวิดีโอเห็นไหมคะ เราก็จะเอาอะไรมาเปลี่ยนล่ะ ข้างหลังเนี่ยมันคือวิดีโอ ลบวิดีโอออก แล้วเอารูปมาใส่ เอาวิดีโออื่นมาใส่แทน นะ เอาวิดีโออื่นมาใส่แทน สมมตินะคะ อาจารย์จะเอาลองเอาวิดีโอนี้มาใส่แทน เหมือนกัน นะคะ ก็คืออย่างที่บอกคือ YouTube TikTok มันคนละขนาดกันนะคะ ทำให้เราไม่ต้องคิดยาก เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอ ถ้าเราจะทำ TikTok หรือเราจะเอาวิดีโออัดวิดีโอของเราไว้ แล้วเราอยากเพิ่มพวกฟอนต์ข้างบนรูปของ TikTok ของเรา เช่น ทำนู่นทำนี่เราก็ใช้ Canva ได้เลย Canva มีแอปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะสะดวกทำบนมือถือ เพราะว่าถ่ายคลิปบนมือถือแล้ว แล้วก็อัปโหลดคลิปขึ้นมา แล้วก็เพิ่มพิมพ์เทคพิมพ์อะไรเข้าไปตรงนี้ มันก็จะทำให้ TikTok ของเรามีบทความมีข้อความลูกเล่นเพิ่มเติมได้ แต่ก็ต้องมานั่งคิดว่าจะวางอะไรตรงไหนไม่ให้มันชนกับอะไร หรือมีโลโก้ของสินค้าของเรามาวางเพิ่มบนวิดีโอ TikTok อีกทีหนึ่งก็ได้นะ อันนี้คือเรื่องของการสร้างรูปและวิดีโอด้วย Canva หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ ลองสร้างดูแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ